ครับผมสวัสดีครับ วันนี้มาชมต้นพันธุ์ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์2กันนะครับผม นะฮะกำลังเจริญเติบโตดีเลยนะครับผม นี่ก็เพิ่ง ชำได้ประมาณ 3 สัปดาห์นะครับผมวิธีสังเกตว่าต้นพันธุ์เป็นพันธุ์ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งที่ทานดิบๆได้จริงหรือเปล่านั้นนะครับผมให้ดูที่หน่อนะครับผม หรือทั้งต้นมันเลยนะครับผมจะต้องไม่ขมนะครับหน่อแขนงพวกนี้นะฮะสามารถทานได้เลยนะครับผมหักมาทานได้เลยนะครับผมสายพันธุ์นี้จะไม่ขม ทั้งกิ่งแขนงทั้งหน่อคือทั้งต้นจะไม่ขมไม่ฝาดไม่เฟื่อนเลยเดี๋ยวผมจะลองหน่อนี้ให้ดูนะครับผมว่า ลองเอามาชิมดูนะครับว่ามันจะ ขมไหมนะครับผมนี่ฮะดูลักษณะหน่อไว้ นะครับ
ครับผมหน่อนี้นะครับที่เราหักมาเมื่อกี้นะครับผมถ้าสายพันธุ์แท้นะครับผมมันจะไม่ขมตั้งแต่เป็นหน่ออย่างนี้เลยนะครับเห็นไหมครับเราสามารถปอกแล้วทานได้เลยนะครับผมนี่ก็ หน่อเล็กๆแขนงขนาดนี้ก็เหมือนหน่อไม้ฝรั่งนะฮะแล้วมันทานได้เลยครับ นี่ครับมันจะกรอบๆเลยครับผมนะฮะเหมือนคล้ายๆยอดมะพร้าวนะแต่อันนี้เห็นไหมครับมันจะมีข้ออยู่ตรงข้อมันก็จะแข็งหน่อยนะฮะก็เอาทิ้งไปนะครับ แต่มันทานได้เลยครับแขนงมันก็กินได้ครับคือทั้งต้นนะครับถ้าเราเคี้ยวไหวนะครับผมเรากัดได้มันสามารถทานได้เลยมันจะไม่ขมเลยครับผม มันจะทานได้หมดเลยครับแขนงพวกนี้ นะครับ เดี๋ยวเรารอหน่อออกนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปชิมหน่อ ปีนี้ฤดูนี้ผมจะทำหน่อออกส่งด้วยนะครับผมนะใครสนใจนะครับผมหน่อไม้ทานดิบนะครับบงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์2ครับพันธุ์เบอร์2เป็นพันธุ์ที่ให้หน่อที่ใหญ่ดกนะครับผมสม่ำเสมอนะครับมีความเสถียรของสายพันธุ์สูงนะครับผมไม่ว่าเราจะปลูกด้วยตอเล็กตอใหญ่ยังไงก็แล้วแต่นะครับผมหน่อลำที่4ที่5ที่6เขาจะเริ่มใหญ่ตามเบอร์ของเขานะครับผมนี่คือความนิ่งและความเสถียรของสายพันธุ์เบอร์นี้นะครับผมนะ ความกรอบความอร่อยนะครับผมทานดิบได้นะครับคล้ายๆมันแก้วนะครับคล้ายๆยอดมะพร้าวนะครับผม หอมหวานมันนะครับผมกรอบด้วยนะครับจะทำเป็นอาหารคาวก็ดีนะครับผมจะทำเป็น ของหวานก็ได้นะครับพวกทับทิมกรอบอย่างนี้นะครับผมรวมมิตรสลิมพวกนี้นะได้หมดเลยนะครับผมโอเคนะครับสำหรับวันนี้ใครสนใจก็เตรียมจองกันไว้ได้นะครับชุดนี้มิถุนาได้ส่งแน่นอนครับผม